สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งในบ้านไล่เรือนอลรีสาวันนี้ผมจะขอแนะนำสวนรอบๆบ,บ้านไล่เรือนอลรีสาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับตามมาครับตาม,มาครับบ้านเล่สวน เราเน้นใกล้คิดธรรมชาติที่มีบรรยากาศร่มรื่นจะช่วยให้เราผ่อนคลายได้ดีนะครับตามมาครับตามมาครับ เช้าเช้ารูปแบบผสมภาษาญี่ปุ่นไทยาในบ้านไร่ไเดือนอัลลิสาโฮมเตย เราเน้นกันจัดสวนแบบต้นไม้ใหญ่ให้เป็นร่มเงาเสริมบรรยากาศ สานามหญ้าลานกนิจกรรมเราก็เตรียมเอาไว้นะครับตามมาครับตามมาที่นบ,บ้านได้สวนรูปแบบสมบูรณ์แบบ ที่รองรับกิจกรรมกลางเต็นทเข้าค่ายจัดสัมมนาและจัดเลี้ยงได้นะครับห้องน้ำส่วนกลางเราเตรียมไว้ให้ทั้งหมด7ห้องมีห้องประชุมมีห้องอาหารมีที่พัก รูปแบบกเกษตรเชิงท่องเที่ยวพร้อมกับบ้านน้ำตกสายน้ำแห่งชีวิตพิกัดห<ป>มู่ยี่สิบบ้านม่วงงามตำบลหนองสนอ่งอเภอหุนตลิตจังหวัดอุบลราชธานี ตาามมครับตาามมครับบรรยากาศโดยรอบบ้านไร่เดือนคันษา โฮเตทางเราเปิดให้บริการทุกวันนะครับแต่ต้องจองมาก่อนแต่ต้องขอจองเข้ามาก่อนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับติดต่อเราที่0814939078